ใจทำไงละโอย ฉันไม่มีอะไรไม่มีเงินทองมากมายเธอก็คงไม่เอาตัวให้ทำดีแทบตายใจมันแทบจะยาตอนนี้ก็วนก็วายได้ไม่ตกหลุมรักและไม่สาวจริงหายใจของฉันมันเริ่มจะชินแล้วเธอเพื่อนบอกให้พอกูพอรักมาตั้งนานนานนานวิ่งมาก็ไกลสุดท้ายไม่มีเส้นชัยในจัดจนแทบจะตายสุดท้ายก็พังทลาย ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายฟอในไอจีก็เพราะมีใจและที่ไงดีเพราะไม่มีใครไฟก็เงียบกันไม่รู้ทำไมถ้าไม่รักเราใจทำไงชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนไม่มีแฟนให้อุ้งอุ้งอารมณ์เริ่มจะชุนชุนใจของฉันมันวุ่นวายฟอในไอจีก็เพราะมีใจและที่ไงดีเพราะไม่มีใครเธอก็เงียบกันไม่รู้ทำไมถ้าไม่รักเราใจทำไงละโอย
มองดูเธอมาตั้งนาน หัวใจมันอ้างว้างอยากให้เธอมาเติมเต็ม รู้ว่าเธอไม่คิดอะไร หัวใจดวงน้อยดวงนี้มันคอยความรักจากเธอ เธอก็คงไม่รู้ตัวว่ามีแค่แอบมองเธออยู่ อยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน ขอถามเธอสักคำได้เปล่ายังโสดใช่ไหมเพราะผมได้ข่าวว่าเธอเธอเธอยังไม่มีแฟนแก้มของคุณน่ารักกันมันทำให้ผมต้องเผชิญกับความน่ารักอย่างนี้ แพ้แก้มคุณเหลือเกินมันทนไม่ไหวกับความน่ารัก ผมแพ้แก้มของคุณ ชอบแก้มอ้วนๆของเธอ มันทำให้ผมละเมอมันคิดถึงเธอทุกวันมันทำให้ใจของผมไหวหวั่นชอบแก้มอ้วนๆของเธอมันทำให้ผมเพ้อถึงเธออยู่อย่างนี้ไม่รู้ว่าทำไมไม่รู้เพราะอะไรที่ทำให้ฉันนั้นแพ้แก้มของเธอ
แต่คุณทำหน้างอนผมอยากจะเห็นคุณยิ้มอีกสักทีเพราะแก้มคุณนี้ช่างดูละมุนเหลือเกินใครจะทนไหวอยากจะเดินไปหยิกแก้มของคุณสักทีจะได้ไหมน่ารักไม่ไหวใจผมละลายไปหมดแล้วคุณให้ผมเอ่ยถึงคุณก็คงจะมีแต่คำว่า so cute I just wanna tell you I fall in love with you แค่อยากบอกให้รู้ว่าผมก็หลงคุณอยู่ เพราะแก้มของคุณนั้นน่ารักจัง น่าหยิกน่าหอมไม่รู้ทำไมน่ารักจริงๆอย่างใครพูดกันจนคำว่ารักมันล้นหัวใจ อยากบอกตรงๆเอาใจผมไปอย่าไปหลงใครเพราะผมหลงคุณหลงแก้มของคุณ ชอบแก้มอ้วนๆของเธอมันทำให้ผมละเมอมันคิดถึงเธอทุกวันมันทำให้ใจของผมไหวหวั่นชอบแก้มอ้วนๆของเธอมันทำให้ผมเพ้อถึงเธออยู่อย่างนี้และไม่ว่ายังไงหรือเพราะอะไรที่ทำให้ฉันนั้นแพ้แก้มของเธอ
โอ้ยคือมาเป็นตาหักเอาให้ขออายบายแน่ผู้สาวอายนั้นเป็นลูกเล้าสาวเมืองเจ้ามา โดน ย้อนอายเหลือตนแม่ใหญ่เท่าจนผมเข้าจนพ้นอยากได้คนแก้มขาวๆคือเจ้าซอย take care แก้มอ่องต้องขออายลองดมเบิ่งนะสิหอมคือแก้มอีแม่อายบ่นอนน้องนาง เลี้ยวเบิ่งแก้มปิงสิงคือจังถึงยิงโดยเทพกรรมโอ้ยคนงาม เบิ่งหัวใจให้อายแน่แพ้ผู้สาวแก้มปองชอบแก้มมันอ้วนของเธอมันทำให้ผมละเมอมันคิดถึงเธอทุกวันมันทำให้ใจของผมไหวหวั่นชอบแก้มมันอ้วนของเธอมันทำให้ผมเพ้อถึงเธออยู่อย่างนี้ไม่รู้ว่าทำไมไม่รู้เพราะอะไรที่ทำให้ฉันนั้นแพ้แก้มของเธอ แก้มอ้วนของเธอมันเจ็บให้คอยมั่นใจ มันคิดฮอดเจ้าทุกวันมันทำให้ใจของคอยไหวหวั่นมักแก้มอ้วนๆของเจ้ามันเฮ็ดให้คอยเพ้อฮอดเจ้าอย่างนี้บ่ว่าทำไมบ่ เพราะอะไรที่เฮ็ดให้ข้อยนั้นแพ้แก้มของเจ้า ชอบแก้มอ้วนๆของเธอ มันทำให้ผมละเมอ
มันคิดถึงเธอทุกวันมันทำให้ใจของผมไหวหวั่น
ชอบแก้มอ้วนๆของเธอ มันทำให้ผมเพ้อถึงเธออย่างนี้
และไม่ว่ายังไงรู้ว่าเพราะอะไรที่ทำให้ฉันนั้นแพ้แก้มของเธอ
ซื้อนมมาให้ลูกหรือเปล่าคะ
ลืม
ทำไมลืม คูคูเฟรช กระเจี๊ยบแดงไทยลดเครียดหัวร้อน ให้กลับมาสดใส ความเครียดก็หายผ่อนคลายทุกวัน คูคูเฟรช
ใหม่คูคูเฟรชน้ำกระเจี๊ยบแดงไทย สดชื่น ดื่มเลย
ก็ไม่รู้อะไร ก็ไม่รู้ทำไมต้องคิดถึงเธอ ก็ไม่รู้อะไร ก็ไม่รู้ทำไมต้องยิ้มขึ้นมา ก็งงงๆไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย คิดถึงเธอ ก็ยิ้มขึ้นมาเฉยเลย ห้ามไม่อยู่ ก็ปล่อยไปแบบนี้เลย ในเมื่อมันห้ามยังไงก็ไม่ไหวจริงๆ เธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ฉันยิ้มทั้งวันเพราะเธอเธอรู้ไหม เธอคงไม่รู้ว่าเธอเข้ามา เข้ามาทำให้ในหัวใจ ใจของฉันนั้นยิ้มได้เพราะเธอ ก็ไม่รู้อะไร ก็ไม่รู้ทำไมหัวเราะทั้งวัน ก็ไม่รู้อะไร ก็ไม่รู้ทำไมคิดถึงก็แต่เธอ ก็งงงๆไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย คิดถึงเธอ ก็ยิ้มขึ้นมาเฉยเลย ห้ามไม่อยู่ ก็ปล่อยไปแบบนี้เลย ในเมื่อมันห้ามยังไงก็ไม่ไหวจริงๆ เธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ฉันยิ้มทั้งวันเพราะเธอเธอรู้ไหม เธอคงไม่รู้ว่าเธอเข้ามา เข้ามาทำให้ในหัวใจ ใจของฉันนั้นยิ้มได้เพราะเธอ ก็งงงไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย คิดถึงเธอก็ยิ้มขึ้นมาเฉยเลย ห้ามไม่อยู่ก็ปล่อยไปแบบนี้เลย ในเมื่อมันห้ามยังไงก็ไม่ไหวจริงๆ เธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ฉันยิ้มทั้งวันเพราะเธอเธอรู้ไหม เธอคงไม่รู้ว่าเธอเข้ามา เข้ามาทำให้ในหัวใจ มันหวั่นไหว เธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ฉันยิ้มทั้งวันเพราะเธอเธอรู้ไหม เธอคงไม่รู้ว่าเธอเข้ามา เข้ามาทำให้ในหัวใจ ใจของฉันนั้นยิ้มได้เพราะเธอ เธอทำให้ฉันนั้นเอาแต่ยิ้ม ยิ้ม ยิ้มยิ้มยิ้ม ฉันยิ้มทั้งวันเพราะเธอเธอรู้ไหม เธอคงไม่รู้ว่าเธอเข้ามา เข้ามาทำให้ในหัวใจ ใจของฉันนั้นยิ้มได้เพราะเธอ
ฉันแค่แนะนำเธอเป็นแฟนก็เท่านั้น ทุกคนกลับหัวเราะใส่ฉัน กลับหัวเราะใส่ฉัน ฉันบอกทุกคนเธอคือคนดีของฉัน ทุกคนกลับหัวเราะใส่ฉัน เขาหัวเราะใส่ฉัน ทุกคนหัวเราะใส่ฉัน มันเป็นเพราะอะไรกันก็ we go up and we go down เหมือนกับรถไต่ทางเพราะเมื่อวานมีคนเขาเจอเธอยืนหัวเราะกับใครกัน พูดเพราะๆใส่กันมาทำทะเลาะใส่ฉันโอ้ yeah ฉันยินดีที่เธอเธอโอเค แต่ฉันไม่เลยสักนิดว่า no way ฉันคิดว่าเธอโลเล nothing like the old days รูปไม่ค่อยจะได้เอาฉันกลัว
เพราะว่าฉันไม่ดีอย่างเขาฉันรู้ตัว ฉันกลัวไปทำเธออายเขา ไปรบกวน ฉันไม่มีอะไรคือควรเธอสักนิด ฉันสมควรโดนหัวเราะจริงๆ ฉันแค่ไว้ใจเธอเพียงคนเดียวเท่านั้น ทุกคนกลับหัวเราะใส่ฉัน ฉันตอบทุกคนเธอคือคนเดียวในฝัน ทุกคนกลับหัวเราะใส่ฉัน เขาหัวเราะใส่ฉัน ฉันคงต้องเดินกลับหลังแล้วไปนอนหลับฝันว่าเธอเป็นเขาที่ยืนตรงนั้นเธอคงไม่เดินกับฉันเธอเรามีกันและกันทำไมและเธอถึงกลับคำอยู่ดีๆก็กลับลำรู้ตัวอีกทีก็หักหลังอู้ yeah ฉันยินดีที่เธอเธอโอเค แต่ฉันไม่เลยสักนิดว่า no way ฉันคิดว่า
ถามอยู่ว่ามันเอาออกยังไง
รอรอแบ็ค
ไป
อยู่ไหมเนี่ย
ฮะ
อยู่ไหมเนี่ย
ไม่อยู่
อยากเล่นพีบีอะ
ไม่ได้มาเลยอยู่
โอ้โห ไม่มีคนเล่นพีบีเลยเหรอวะ
อะไรนะ
ไม่มีคนเล่นพีบีเลยเหรอ
โอ้เบื่อเฮียเกมเหี้ยนั่นน่ะ
ผมว่ามันมันดีนะเว้ยถ้าแบบยิงเลือดร้อยอะแต่แบบ
เบื่อ
ถ้ายิงร้อยทำสองไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยแม่งมันแข็ง
จะไปไหวได้ไงนะ
มันแข็งอะไอ้เหี้ยเออมันไม่ไหวว่ะไอ้สัส
อะไรสามสอง
เหี้ย
เอเยอะเอเยอะเอเยอะเลย
ผมสู้ไม่ได้เลย
เอลองเอลอง
อะเอาแล้วแฟนพี่ไปไหนอะ
อาบน้ำ
เรียกเขามาเล่นพีบีได้
กลับไปเล่นแล้ว
ผมไม่มีคนฮะ
ป่านนี้แล้ว
เขามาเล่นไหมเนี่ย ฮะพี่แบ็ค
ไม่เล่นแล้วป่านนี้แล้ว
โอ้ทำไมวะไอ้ห่าไม่มีคนเล่นพีบีกับผมเลยวะ จี ไนน์ คืออะไรวะทีมอะไรอะ
ที่ไหน
ทีมอะไรพี่
ไม่รู้
เก่งเนี่ย
ก็ใช้ได้อยู่ ก็มีพรีเมียร์เยอะ
พวกไหน พวกไหนพวกไหน
ก็ออดอเก่า
โอ้เฮีย เปลี่ยนชื่อทำไม
<coughs> ได้คนแบกแล้วได้คนแบกแล้ว
เอาดอลงรายการไหนได้ใช้หมดอะ
โอ้โห <laughs> ว่าไงนิติพัฒน์ว่าไงฮัลโหล
ปืนอะไรวะ
นิติพัฒน์ <laughs> เรียกชื่อเล่นกูอ่า อ่า
Chain headshot.
ใช่ชื่อโอซีพี่ชื่อแบ็กนะ <coughs> ใช่
วาโลอะเนี่ย
ใช่ โอ้ปากดีนะ เล่นวาโลอยู่เนี่ย
Headshot.
ว่า แบกอะไรนิติพัฒน์โอ้โหนิติพัฒน์ ยิงสองตายยี่หกอ่ะอย่าพูดดีกว่านิติพัฒน์เหรอ
โอ้โห หนักเลยอะไอ้เหี้ย
เอ้ยสิบแต่แต่ก็มีนะ แต่ก็ยี่สิบขึ้นนะ ไม่เอาไม่พูดดีกว่าเนอะนิติพัฒน์เนาะ ใช่ไหมน้องนิติพัฒน์
อะไรวะ
ไอ้สัตว์เอ้ยโอซีกูเน้นๆ
ไม่เล่น
โอ้โหเอเข้าเอ้ยสี่เข้าสี่เข้า
อยากเล่นมั่งอะ
อยากเล่นอะไรตี้เต็มแล้ว
โอ้
ซีซี
อยู่แรงอะไรกันแล้วพี่
โอสามไหม
Headshot.
เลยแล้ว
Proper Proper
<coughs> รีแล้วรีแล้ว แต่แล้วยังไม่รี
เฮ้ยพี่เปิดที เอส อะไรเยอะแยะวะ
เปิดเทสอะไรแย่วะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่คุยในไหนเนี่ย
ไอเทสดิ
ทำไมเขาชอบเล่นดีในดิสกันวะไม่เล่นไม่เป็นเลยด้วย
ไม่รู้
ตัวเฮียชามีไอ้นี่ป่าวะ ไม่มี
ใช่ ก็แต่รู้นี่ก็แต่รู้นี่
Double kill.
ก็แต่รู้นี่
ไอ้เฮียนี่ยิงกูไงเนี่ย
Headshot. Red team win.
สองตัวหมาออกไปเป็น สองตัวเลย
เอ้ย แปลกๆว่ะ เสียงคุ้นๆพี่เล่นกับพวกไหนวะพี่
อะไรนะ
พี่เล่นกับพวกไหน
เล่นกับพวกใน จี ที เอ ว่า ไม่ว่าง
โอ้ยอยากหกแปดวะเฮียใคร
นัดทีมต่อยที่อะไร
พาไปได้บ้างวะ
กูว่างอยู่ไหนงาน โอ ซี กูก็เยอะ สุดยอด ได้คนแบกแล้วเฮ้ย ของจริง
เฮ้ยพี่แบ๊กถ้าจะไปหกแปดไปโพสต์ได้ไหนนะ
อะไรนะ
ถ้าจะไปหกแปดโพสต์ได้ไหน